สาระดีๆนะคะกับวีซ่าแล้วก็ช่องแพทเคมาอีกแล้วค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเราจะทำวีซ่าอเมริกากี่ครั้งถึงจะผ่านค่ะ จากสถิตินะคะในการทำวีซ่ากับเรา 17 ปีที่ผ่านมานะคะ คนที่ผ่านวีซ่าอเมริกาครั้งแรก เราได้วีซ่าเลยนะคะ มีสัดส่วนถึง 50% ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่นะคะ พวกเขาเหล่านั้นนะคะ มีประวัติการเดินทางในต่างประเทศที่ดี มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แล้วก็มีรายได้ที่เชื่อถือว่าจะไปเที่ยวอเมริกาค่ะ ส่วนคนที่ทำวีซ่า 2 รอบถึงจะผ่านนะคะ รอบแรกก็มาจากการตกสัมภาษณ์นะคะ อาจจะตื่นเต้นนะ ให้ข้อมูลไม่ตรงกับ DS160 หรือมีพิรุธอะไรบางอย่างในการสัมภาษณ์ อย่างที่แพตตี้เคยพูดในหลาย ๆ คลิปนะคะว่าสหรัฐอเมริกานั้นนะคะ มีการตัดสินโดยการใช้เซนส์ว่าเอ๊ะ ตั้งป้อมไว้ก่อนว่าคุณจะไปกระโดดร่มหรือทำอะไรที่อเมริกา โดยไม่กลับประเทศไทยหรือเปล่าทำให้บางครั้งหลาย ๆ คนมั่นใจในข้อมูลตัวเอง แต่ก็ตกสัมภาษณ์อย่างไม่มีสาเหตุ หรือบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ผ่านวีซ่าในรอบแรก อย่างที่บอกค่ะเหตุผลส่วนแรกเลยก็มาจากการที่กรอก DS160 ไม่สมบูรณ์ หลาย ๆ คนนะคะที่แพตตี้เคยได้ช่วยเหลือในการอุทธรณ์แก้ไขเคสก็จะเห็นภาพชัดเจนว่ากรอก DS160 ไม่ครบถ้วน บางคนเคยมีประวัติไป Work and Travel ไป J1 มาแล้วก็ไม่ยอมบอก หรือบางคนค่ะเคยมีประวัติวีซ่าแล้วก็ไปอยู่ยาวนาน เกินกว่า 5 เดือน 6 เดือนทำให้ในการต่อทางไปรษณีย์เขาขอเรียกสัมภาษณ์เพิ่มเติมหรือขอดูตัวจริง เพราะเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไปยาวนานจัง ไหนมาดูหน่อยซิว่ามีเหตุผลอะไรทำไมถึงไปอยู่ เกินน่าเชื่อถือว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวค่ะ แนวทางการต่อสู้นะคะ บางคนก็ทำหลาย ๆ รอบนะคะแพตตี้เคยได้ยินนะคะ บางคนบอกว่าควรจะทำจนกว่าเขาจะให้ผ่านจริง ๆ ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องมีกลยุทธ์ หรือว่ามีข้อที่เรารู้สึกได้ว่าครั้งแรกเราไม่ผ่านเพราะอะไรแล้ว ครั้งที่สองเราต้องแก้ไข แก้ต่างจากครั้งแรกให้ได้ สิ่งที่แพตตี้เจอนะคะ หรือสิ่งที่แพตตี้ช่วยเหลือนะคะ เต็มที่นะคะ3รอบค่ะ เพราะว่ารอบแรกอาจจะตื่นเต้นสัมภาษณ์รอบที่2นะคะ ก็อาจจะน็อกไม่เหมือนกัน หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นเอกสารเพิ่มเติม แล้วท่านกงสุลขอดูแต่ไม่ได้เตรียมไป หรือเตรียมไปก็ยังไม่โดนใจท่าน หลายๆคนนะคะ อาจจะโดนเรื่องของใบรับรองงาน หรือใบทะเบียนการค้าในการเปิดธุรกิจ หรือบางท่านก็อาจจะโดน statement ซึ่งแพตตี้เคยพูดในคลิปบางคลิปไปแล้วนะคะว่า statement นั้นมี2อย่าง บางกงสุลท่านจะขอดู bank guarantee ก็คือยอดรวม แต่บางกงสุลอาจจะพูดว่าฉันอยากดูรายเดือนด้วยว่ามีเงินเข้าออกอย่างไร หรือบางกงสุลนะคะที่ลูกค้าแพตตี้เคยเจอก็คือไม่เข้าใจว่านี่คือเรียกว่า statement เพราะแต่ละแบงก์ก็ทำ statement หรือ bank guarantee ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอเมริกายังเป็นเรื่องของการวัดดวงด้วยส่วนหนึ่งค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อคำถามนะคะ จบลงด้วยคำว่าเคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้วพาสปอร์ตของคุณโล้น หรือไม่เคยได้เดินทางไปไหนเลย อันนี้ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานนะคะ สิ่งที่แพตตี้จะให้กำลังใจได้ก็คือลองเดินประวัติพาสปอร์ตของตัวเอง ช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วย สุดท้ายค่ะ เรื่องของวีซ่าอเมริกาทำกี่ครั้งถึงจะผ่านไม่ผ่านและทำต่อเนื่อง ใช้ระยะเวลานานแค่ไหน ต้องบอกความจริงแบบนี้ค่ะ อเมริกาไม่ได้มากำหนดตายตัวนะคะ ว่าเราจะต้องรอ 3 เดือน 6 เดือนถึงจะไปขอใหม่ ถ้าเราพร้อมสู้เมื่อไหร่ พร้อมและมั่นใจที่จะไปสู้เมื่อไหร่ เราก็สามารถที่จะจองคิวได้เลย แต่อย่างที่บอกค่ะคำถามในรอบที่ 2 รอบที่ 3 เนี่ย มันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้ว และโดยส่วนใหญ่การแจกกระดาษขาวของกงสุลก็จะเป็นการบอกว่าเรามีคุณสมบัติไม่เพียงพอ แต่ในเบื้องลึกแล้วเราเองก็ไม่รู้ว่าเราตกเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นต้องไปดูที่คำถามของท่านกงสุลถามเราค่ะว่าท่านถามคำถามอะไรเราบ้าง ถ้าท่านเน้นเรื่องงานเราก็ต้องไปแก้ต่างเรื่องงาน ถ้าท่านเน้นเรื่องของการไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็ต้องไปเดินประเทศเพิ่ม หรือถ้าท่านขอดูเงิน แล้วเราไม่ได้มี เราก็ต้องไปจัดการตรงส่วนนี้ให้ถูกจุดนะคะ อย่าลืมสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับวีซ่าทั่วโลกนะคะ ที่ช่องแพทตี้เคนะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ